คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ขอความสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำการละหมาดวันศุกร์ในวันนี้ทุกๆท่านอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทำให้เรามีชีวิตมีโอกาสที่ยังได้หายใจหนึ่งโอกาสหนึ่งวันที่เราได้หายใจขอบคุณอัลลอฮ์ประโยคสั้นที่สุดพี่น้องครับที่จะได้เตือนทั้งตัวผมและพี่น้องทั้งหลายให้ได้กล่าวคือคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ก่อนที่จะได้บอกในส่วนที่เป็นคุตบะห์วันนี้อยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องแบบนี้นะครับใครที่มาถึงมัสยิดขณะที่ได้ยินเสียงอาซานแล้วก็เตบรออยู่บนมิมบัรแล้วพี่น้องไม่ต้องยืนรอนะครับจนกว่าอาซานจะจบละหมาดได้เลยในกรณีของละหมาดวันศุกร์นะครับเพราะสิ่งที่พี่น้องจะต้องทำนั่นคือการฟังคุตบะห์นะครับส่วนละหมาดสุนนะตที่พี่น้องมาถึงแล้วนั่งลงไปแล้วแล้วเวลาที่คอเตเวลาที่มุอาซินอาซานเสร็จนะครับพี่น้องไม่ต้องลุกขึ้นละหมาดสุนัตแล้วนะครับอันนี้บอกเอาไว้แต่ถ้าเป็นว่ากตูละหมาดอื่นพี่น้องก็ยืนรอรับอาซานไปแต่ถ้าเป็นละหมาดวันศุกร์นะครับให้รีบตักบีรละหมาดละหมาดให้เสร็จแล้วก็เตรียมฟังคุตบะห์อยากจะได้บอกกับพวกเราทั้งหลายถึงความตั้งใจต่อการที่พวกเรามีโอกาสอยู่ในดุนยามีชีวิตอยู่ในฐานะการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งอิบาดะห์ที่มีความเกี่ยวพันกับพวกเราแน่นอนส่วนทำได้มากได้น้อยนั่นก็คือว่าในเรื่องของการทำซอดาเกาะห์ทีนี้เวลาว่าในเรื่องของการทำซอดาเกาะห์มีโอกาสได้ยินคำนี้ปั๊บ พี่น้องก็จะบอกกับหัวใจบอกกับตัวเราเองว่าเอาอีกแล้ว นะครับจนกระทั่งหลายคนพูดเป็นเรื่องสนุกขำขันว่า ถ้าเจอกับโต๊ะครูทีเอ็มเนี่ยไม่มีอะไรมากขอบริจาคอย่างเดียว ถ้าพี่น้องพูดออกไปเพื่อที่จะคุยให้คนได้ฟังก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเนียดเพื่อการอิสติซาต้องการจะเยาะเย้ยถากถางเย้ยหยันเตรียมเอาไว้นะครับนี่เป็นภารกิจหนึ่งที่พี่น้องจะต้องเอาไปขอมาอัฟในวันกิยามัต นะครับดังนั้นผมจึงไปรวบรวมมาว่าบรรดาอุลามะเนี่ยเขาบอกถึงผลดีของการทำซอดาเกาะห์ เอาไว้อย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง การทำซอดาเกาะห์จะเป็นการดับความโกรธของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มีต่อบ่าวคนหนึ่งใครก็ตามพี่น้องเราก็ได้ยินหะดีษที่นบีบอกกุลุบนีอาดัมคอตออุนเมื่อเราทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พอใจเนี่ยสิ่งที่ติดตามมาก็คือความโกรธที่จะเกิดขึ้นเมื่อความโกรธของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธเกิดขึ้นกับเราแล้วหน้าที่เราทำยังไงต้องหาวิธีทำอย่างไรที่จะให้ความโกรธของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดับลงได้เบาลงกับเราหนึ่งในนั้นคือการทำซอดาเกาะห์ ข้อที่สอง การทำซอดาเกาะห์มีผลเพื่ออะไรพี่น้องครับ เพื่อเป็นการลบล้างในสิ่งที่เป็นความผิดบาปของเรา พี่น้องลองตอบตัวเราเอง ว่ามีไหมความผิดของเรา พี่น้องช่วยขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ช่องว่างที่มีขึ้นมาเลยเพราะว่า มีมาจากทางด้านหลังขึ้นมาอีกนะครับช่วยขยับมาใครที่เป็นช่องว่างด้านหน้า ในรายการที่สองว่าด้วยเรื่องของ ความผิดที่เรามีพี่น้องปรารถนาอยากจะให้ความผิดของเราได้ถูกกบลบเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นคือการทำซอดาเกาะห์ คือการที่เราสละทรัพย์ที่เราถือครองไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นจะเป็นเหตุทำให้บ่าวคนหนึ่งได้ถูกลบในสิ่งที่เป็นความผิดของเขาออก เรามีความผิดอยู่เท่าไหร่พี่น้องครับ เราต้องการที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบความผิดทำซอดาเกาะห์ เราจะได้ไม่เอาคำว่าซอดาเกาะห์มาใช้กันแบบว่าไม่เห็นคุณค่าราคาวันนี้เราจะทำให้ซอดาเกาะห์ของเรามีราคามีผลประโยชน์เราจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้ที่เราให้ไปเนี่ยมีผลเพื่อการลบล้างความผิดของเราได้ สามวิกอยะตุนมินันนาร์ป้องกันคนคนนั้นจากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรัพย์ที่เราเอาออกจากกระเป๋ามากน้อยมันไม่ได้ถูกกำหนดว่าจำนวนเท่าไหร่แต่จำนวนของมันพี่น้องครับที่ถูกระบุเอาไว้ นั่นคืออัลอิสติกอมะห์คือการรักษาการกระทำความดีนั้นให้ตลอด และจำนวนอีกครั้งหนึ่งที่ถูกระบุไว้ในหะดีษนบีถาม คนคนหนึ่ง บริจาคหนึ่งเหรียญเนี่ย หนึ่งเหรียญเนี่ยพี่น้องเอาว่าถ้าเป็นเงินของไทยเอาสักบาทหนึ่งเอาสักสิบบาทหนึ่งเหรียญเนี่ยถามกับซอฮาบะห์ว่า เยอะไหม เยอะไหมเนี่ย ซอฮาบะห์บอกโอ้ก็มันหนึ่งเหรียญนะ มันมีราคาหนึ่งเหรียญนบีบอกว่า ทรัพย์ที่คนคนนี้ให้ไปหนึ่งเหรียญมันคือครึ่งหนึ่งของทรัพย์ที่เขามีแสดงว่าคนคนนี้ถือครองทรัพย์อยู่สองเหรียญแต่วันนี้เขาเอาทรัพย์ที่เขาถือครองครึ่งหนึ่งถ้าสมมติในทางกลับกันถ้าเรามีล้านหนึ่ง เราจะต้องบริจาคจากหะดีษบทนี้ห้าแสนเลยนะ ถึงจะเป็นบุคคลที่นบีกล่าว ดังนั้นวันนี้สถานการณ์ของเราเนี่ยพี่น้องครับ พอที่จะมีหัวจิตหัวใจถึงขั้นนี้หรือยังคือการบริจาคครึ่งหนึ่งแต่ในขณะที่คนคนหนึ่งบริจาคครึ่งหนึ่งแต่ของเขามันแค่เหรียญเดียวเราก็มองแล้วก็ตีค่าการบริจาคนี้ว่าเฮ้ย น้อยเหลือเกิน ฉันนี่ตั้งห้าสิบฉันนี่ตั้งพันหนึ่งแต่ในพันหนึ่งของเราพี่น้องเหลืออีกเท่าไหร่ นี่คือการที่คาใดก็ตามที่บริจาคของเราเกิดขึ้นนั่นมันจะเป็นการป้องกันเราจากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สี่ ให้ร่มเงากับเจ้าของของมัน ทุกคนพี่น้องครับเราทราบดีหะดีษนบีเล่าถึงสภาพของคนที่เมื่อไปกิยามะห์แล้วความร้อนในวันนั้นจะไม่มีร่มเงาใดแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้จากการมีร่มเงานี้คือการที่เจ้าของคนนั้นเคยทำการบริจาคไว้แล้วทรัพย์แห่งการบริจาคอามันนี้จะไปเป็นร่มเงาให้กับเจ้าของของเขาในวันกิยามะห์พี่น้องครับ เราเตรียมเสบียงเพื่อการมีร่มเงานี้อย่าเตรียมแบบอบูละฮับ อย่าเตรียมแบบอบูละฮับเพราะอบูละฮับประกาศว่าเขาจะเตรียมทุกอย่างที่มีค่าใส่ลงไปกับเขาด้วย เตรียมไปด้วยถ้าวันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาเพื่อทำการไถ่ตัวเนี่ยเรียกว่าฟัดดาเนี่ย เขาก็จะเอาไอ้สิ่งที่เขาเตรียมเอาไว้ในโลงเนี่ยเอามาให้กับอัลลอฮ์ในเมื่ออยากจะเอาบริจาควันนั้นได้เห็นแล้วว่าอัลลอฮ์จะเอาบริจาคก็เอาไปสิเท่าไหร่อ่ะมีมากมายมหาศาลหยิบออกจากโลงไปให้ นี่คือการเตรียมตัวอย่างอบูละฮับ แต่การเตรียมตัวอย่างที่นบีสอนไม่ใช่พี่น้องครับสิ่งที่เรามีต้องมีด้วยความเชื่อมั่นในใจว่าไอ้ที่ควักให้ไปมันจะเป็นร่มเงาให้กับเขาในวันกิยามะห์ พี่น้องครับเสบียงคือการเตรียมในวันนี้นบีบอกอัลกายีสุมันดานานัฟซะฮูเตรียมการในวันนี้แบบคนชาญฉลาดคือสิ่งที่เตรียมเอาไว้เป็นประโยชน์ไปในอาคิเราะห์ด้วยพี่น้องมีเสบียงไหนที่เตรียมแล้วดุนยานี้ลูกหลานคือหนึ่งในเสบียงที่เราเตรียม หลายคนเลี้ยงลูกให้กินจนอ้วนดี ให้มี การศึกษาให้มีสติปัญญาให้มีทรัพย์สินเตรียมเอาไว้อย่างดีแต่สิ่งเดียวที่ลูกหลานเราขาดคือศาสนา คือศาสนาผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังไปแล้วไม่แน่ใจว่าบนมิมบัตนี้หรือเปล่า พ่อแม่ให้ลูกออกจากบ้านตีสี่ยี่สิบสองนาที ตีสี่ยี่สิบสองนาทีนักเรียนใส่ชุดยูนิฟอร์มเรียบร้อยสะพายกระเป๋าอยู่บนสองแถว พี่น้องครับลูกออกจากบ้านซุโบฮ์ตอนไหน ประเด็นคือเอาแหละอาจารย์โรงเรียนมันอยู่ไกลฉันอาจจะให้เขาละหมาดที่บ้านไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นรถไปก่อน ประเด็นก็คือขึ้นรถไปถึงโรงเรียนไม่ใช่ปัญหาแต่เวลาซุโบฮ์ที่เดินทางมาถึงลูกหลานของท่านละหมาดที่ไหน นี่คือคำตอบเราบอกเราอยากจะให้ลูกหลานเราเป็นประโยชน์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นี่พี่น้อง วันนี้เราเตรียมกระเป๋าให้เขาเตรียมยูนิฟอร์มเตรียมรถประจำทางให้พวกเขาได้ขึ้น แต่ความรู้ศาสนาพวกเราได้เตรียมเอาไว้สถานที่ละหมาดได้ตาเตรียมเอาไว้ให้กับลูกกับหลานเราหรือเปล่า พี่น้องอย่าฟังแล้วผ่านหูผ่านไปสุขแล้วสุขเล่าเอาสิ่งที่โคเตพูดบนมิมบัตเนี่ยเอาไปทำสักสุขละสุขละเรื่อง ให้มันเกิดกับเราเพื่อที่จะได้เป็นเสบียงกับเราสักสุขละเรื่อง แต่พี่น้องฟังเอ้ยลูกใครว่าไม่น่าจะใช่ลูกกูเพราะลูกกูเจ็ดโมงยังไม่ออกจากบ้านเลยยังไม่ได้ตื่นเลย เอาสบายใจแบบนี้หรอ ผมเห็นเด็กนักเรียนคนเนี้ยผมยกนาฬิกาขึ้นมาดูเลยนะ ตีสี่ยี่สิบสอง ออกจากบ้านแล้ว เตรียมตัวกับความรู้สามัญครบถ้วนแล้วศาสนาผู้ปกครองหาคำตอบหรือยังว่าจะให้ลูกของท่านละหมาดที่ไหนพี่น้องส่งลูกเรียนสามัญไม่ใช่ปัญหาคำถามคือซูรีอัสรีลูกของท่านละหมาดที่ไหน ซูรีอัสรีน่ะละหมาดที่ไหน อาจารย์ให้ลูกเรียนโรงเรียนเนี่ยเขากำหนดว่าให้ไม่คุมหัว ชุดยูนิฟอร์มเนี่ยไม่คุมหัวมันจะได้ไหมเนี่ยลูกฉันจะไปเรียนเนี่ยทำยังไงดีที่จะให้เขาคุมหัวขอมาอัพนะพี่น้องนะโรงเรียนโดยเฉพาะในหนองจอกเนี่ยโรงเรียนที่ให้คุมหัวแบบบังคับเนี่ย ไม่รู้เท่าไหร่ เราไม่ส่งล่ะ เอาละอาจารย์ลูกฉันสอบไม่ได้โรงเรียนศาสนาที่ไม่ต้องสอบเข้ามีอีกเท่าไหร่สุดท้ายเราได้คำตอบว่าเรียนศาสนาจะทำอะไรกินแต่เรายอมที่จะไม่ให้ลูกหลานเราคุมฮิญาบไม่เป็นปัญหาไปเรียนสามปีไม่คุมหัวเฉยใส่กางเกงขาสั้นสามปีหกปีเฉย ถามว่าวันนี้พี่น้องครับ ใครคือคนถอดศาสนาออกจากลูกเราเวลาพูดแบบนี้ก็หาว่าแรงอาจารย์แม้สบประมาทกันถึงขั้นไม่มีศาสนาผมไม่ได้บอกว่าลูกของท่านและตัวท่านไม่มีศาสนาไม่ใช่ แต่ตอบให้ได้ทำไมถึงไม่ให้ลูกคุมหัวตอบให้ได้ทำไมไม่ให้ลูกผู้ชายใส่กางเกงขายาว พี่น้องอาเกนบาเล็กตั้งแต่อายุสิบสองกันแล้ว ถ้าว่าแต่งงานนะท้องได้แล้ว แต่นี่ขัวไม่คุมพี่น้อง นั่งรถนะ ตอนเย็นเนี่ย พ่อแม่อย่าทำงานอย่างเดียว วิ่งบนถนนเนี่ยดูด้วยไอ้ที่นั่งจับมือกันสองต่อสองผู้ชายผู้หญิงเนี่ย มีลูกเราอยู่หรือเปล่า คุมหัวแต่เลยยืนคุยกันจับมือกันอาจารย์พี่น้องถ้าเป็นพี่น้องก็ดีไปถ้าไม่ใช่พี่น้องแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกเราทำยังไง นี่ไงเสบียงที่เราเตรียมเหรอพี่น้อง พี่น้องจะตอบยังไงเราอยากจะส่งลูกเราเข้าโรงเรียนดีๆแต่ไม่มีศาสนาสอนเอาละท่านอาจจะกลับมาสอนที่บ้านละมาซูรีอัสรีอยู่ตรงไหนนี่ที่เพิ่งจะผ่านมาสองรายการ คริสต์มาสที่จะผ่านมานี่ ปีใหม่ที่เพิ่งจะผ่านมานี่ ลูกเราทำอะไรพี่น้อง อยู่ในสถานการณ์ไหนพ่อแม่ทำงานงกงกงก ลูกไปสวมหัวกวางอยู่กับเขา เดือดร้อนไหมกับเหตุการณ์นี้ ลูกเราพี่น้องครับ ปีใหม่จุดพลุจุดประทัดรอบโรงเรียนทีเอ็มเนี่ย ลั่นเลย ถ้าคนต่างศาสนาว่าไปมีมุฮัมมัดกอเซมอิดริส วะฮับไปจุดกับเขาอยู่หรือเปล่า อาจารย์มันจะอะไรกันนักกันหนาก็เพราะไม่อ่านประวัติศาสตร์ไง ไม่ได้ดูไงว่าอันดาลุสเกิดอะไรขึ้นในวันปีใหม่เนี่ย ที่เราไปยิงประทัดตุ้มตุ้มตุ้มกับเขาเนี่ย ฟากประวัติศาสตร์อิสลามเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เราถึงกล้าที่จะถือประทัดไปยิงกับเขาบางทีบ้านคนแขกไปชวนคนพุทธมาจับของขวัญกันอีก อ้าวที่บ้านแคบมาจัดบ้านฉันลานกว้าง นี่คือเสบียงที่พี่น้องเตรียมกันเหรอ ดังนั้น มันอาจจะขมหน่อยพี่น้องครับ ที่เราจะฟังและขมไปกว่านั้นคือการที่เราจะไปบอกกับลูกกับหลานเราว่าอย่าทำนะ แต่ถ้าพี่น้องยังปล่อยไหลต่อไปเรื่อยๆ ถ้าวันนี้ สองสามคนที่เป็นลูกหลานไม่ละหมาดก็ได้แล้วไอ้ที่เหลือในวันข้างหน้าที่คลอดมาจากคนกลุ่มนี้ เขาจะไม่ละหมาดทั้งห้าวักตูก็ไม่เป็นไร ก็ฝากเอาไว้ได้เป็นข้อคิดนะพี่น้องนะเราเตรียมเสบียง เวลาเราพิจารณาหาคำตอบแล้วว่าเสบียงดุนยาพี่น้องมีกันแล้วครบถ้วนสมบูรณ์ใช้ประโยชน์จากเสบียงดุนยาที่ว่าทรัพย์สินที่มีอยู่มากมายเป็นเพียงแค่อัลลอฮีจะมาอามาลาวะอัตดะหรือเปล่ารวบรวมมาเอามานับแล้วก็ภูมิใจเก็บส่งทอดต่อไปให้ลูกหลานสำหรับลูกหลานที่ไม่เอารู้ไม่เอาชี้ศาสนาก็วาเลนไทน์กระทงเดี๋ยวจะมาสงกรานต์เดี๋ยวจะมาก็เอากับเขาไปหมดเวลาใครลุกขึ้นมาบอกเอ้ยนี่มันเกินไปมันจะอยู่กับเขายังไงพี่น้องไปดูในนั้นประวัติศาสตร์อิสลามเกิดอะไรขึ้นมีอะกีดะห์มีหลักความเชื่ออะไรอยู่ในนั้นที่ลูกหลานของเราบอกว่าทำไปเถอะไม่เป็นไร แล้ววันข้างหน้าสังคมมุสลิมถ้าไม่ช่วยกันยืนหยัดพี่น้อง จะไปต่อกันยังไง ขณะที่ซอฮาบะห์พยายามมองนบีทำอะไรเขาจะเอาสิ่งนั้นมาทำเพื่อเป็นการฟื้นฟูสุนนะนบีแต่พวกเราอะไรที่นบีทำเอ้ยเรื่องสุนนะทิ้งไปเถอะเอ้ยไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรวันนี้แค่มันอ่านกุรอานได้วันนี้แค่มันบวชรอมฎอนก็เอาแล้ว แล้วพี่น้องเชื่อผมเถอะถ้าพี่น้องมีมาตรฐานแบบนี้ต่อไปสามสิบวันในรอมฎอนมันบวชได้ยี่สิบวันก็เอาแล้ว จนกระทั่งเมื่อรอมฎอนที่ผ่านมามีผู้ปกครองโทรมาถามผมว่าอาจารย์ เดือนบวชเนี่ย ถ้าฉันไม่เรียกลูกขึ้นมากินข้าวโซโฮ จะบาปไหม มันจะเป็นอะไรมากไหมผมถามว่าแล้วก็ลูกชายมาประจำเดือนหรือว่าอะไรถึงไม่บวช เขาบอกอ๋อไม่ใช่จ้าอาจารย์เดี๋ยวมันจะต้องไปกีฬาสีกับโรงเรียนเขา เอากีฬาสีมาทิ้งกับบวชรอมฎอนหาคำตอบไม่ได้ว่า อะไรสำคัญ นี่ขนาดยุคนี้นะพี่น้องครับ แล้วยิ่งอาคิริซามานขณะที่ความวุ่นวายมันหนักกว่านี้ พี่น้องคิดว่าจะเหลือบวชกี่วันกับลูกหลานเรา จะเหลือบวชอีกกี่วันกับตัวเล็กๆที่นั่งอยู่ข้างเรา ถ้าเราไม่พยายามให้เสบียงเหล่านี้เป็นประโยชน์กับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM